ปั๊บโปเตโต้เฮหนัก เตยภรรยาท้องแล้ว แจ้งข่าวดี มีสมาชิกเพิ่ม ฝากเอ็นดูหลานทำเอาเพื่อนๆและแฟนๆ ต่างยินดีปรีดากับปั๊บโปเตโต้และเตยกันอย่างมากมาย หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันมา สี่ ปีแล้ว และมักจะถูกถามว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเรื่องเบบี และในวันนี้ค่ะก็ฤกษ์ดีแล้ว ซึ่งปั๊บและเตยได้เผยประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรกผ่านทางอินสตาแกรมและเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ครอบครัวเรามีสมาชิกเพิ่มแล้วนะ ฝากเอ็นดูหลานด้วยนะคะคนบันเทิงและแฟนๆร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่มากมาย มาลุ้นกันว่าจะได้ลูกสาวหรือลูกชาย หรืองานนี้จะเป็นฝาแฝดหรือเปล่านะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ